สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะ littleneko วันนี้ก็จะเป็นวันที่ มีประกาศอ่ะเป็นวันที่ประกาศซื้อประกาศขาย เป็นวันที่ประกาศขายตัวเหรียญ cpan นะครับ โอเคก็ ถ้าในตามเนี้ยจริงๆก่อนหน้านี้ผมบอกว่ามันสามทุ่มเนาะแต่เนี่ยผมเลื่อนเวลาขึ้นมาขึ้นมาสิบ <laughs> ขึ้นมาสิบนาทีนะใช่ป่ะเอาเจ็ดไปบวกก็เป็น แปดจุดห้าศูนย์ เนาะประมาณสองทุ่มนะครับ เอ๊ะบวกสิบสองเข้าไปสิบสอง สองทุ่มห้าสิบนะสองทุ่มห้าสิบก็เตรียม ถ้าเขาบอกสองทุ่มห้าสิบ สองทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็เตรียมมาได้ละก็คือ address อ่ะผมไม่รู้นะว่าเป็น address อะไรเขายังไม่ประกาศที่ไหนมาก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมี address มาก่อนเวลาเนี้ยแปลว่า scam แน่นอนก็คือเดี๋ยวเขาจะประกาศในนี้แหละครับใน CryptoPlan Channel นี่แหละครับ ซึ่งเขาก็อาจจะประกาศใน CryptoCar Channel ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่หลักๆเนี่ยคือตัวนี้แหละเดี๋ยวผม copy ลิงก์กลุ่มให้นะ โอเคอันนี้เนี่ยเดี๋ยว copy โพสต์นี้ให้แล้วกันแล้วเพื่อนๆก็ไปจอยจอยลิงก์เองนะครับ โอเคนะประมาณนี้ครับ ก็ เขาแนะนำว่าให้ปิดแชทปิดเสียงทุกอันเพราะเพื่อป้องกัน scam นะครับ อีกอันนึงที่ผมจะแนะนำก็คือ เนี่ยสำหรับ ถ้าเพื่อนๆกลัวแบบใครมั่วๆ add มาดึงเราเข้าไปในกลุ่มอะไรเงี้ยมีวิธีนะครับเพื่อนๆกดมาตรงนี้ ขีดสามขีดข้างบน setting แล้วก็มาที่ privacy and security เนี่ย อ่ากดเข้ามานะครับ มันก็จะมีตรงนี้อ่าเห็นไหม channel and group เพื่อนๆกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่า ใครสามารถ add เราเข้าไปในกลุ่มหรือ channel ได้มั่ง ถ้าเรากด everybody ก็คือทุกคนสามารถดึงเราได้หมดเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนเราก็มาติ๊กตรงนี้นะติ๊ก contact ตรงนี้เออแล้วก็ add ไปหรือไม่ add ก็ได้เนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละที่สามารถดึงเราเข้ามาในกลุ่มได้ถ้าเกิดทั้งหมดก็ทั้งหมดไงมันอาจอาจจะมีแบบผู้ไม่หวังดีนะประสงค์ดีดึงเราเข้าไปมั่วๆโอเค ก็ก็เปิดแชทด้านนี้ทิ้งไว้เลยก็ได้ครับถ้าเวลาใกล้ๆนะจะได้เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมแปะให้อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราได้ลิงก์มานะสมมติสมมตินะอันนี้ผมเอาลิงก์ของ Bcoin มานะ ถ้าเกิดเราได้ลิงก์มาเราก็เข้าเว็บอ่าเว็บอันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้ด้วยผมแปะลิงก์ให้นะจะได้ ไม่ไปเข้าผิดแล้วโดนแฮกกระเป๋าหมดตัว โอเคอ่าสมมติผมเอาเหรียญเอาโค้ดของ Bcoin มานะถ้าเรา search เนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าเป็นเหรียญนี้นะครับอ่าประมาณนี้มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ import import เพื่อเราจะแลกอ่ากดติ๊กเข้าไป import คราวนี้เราก็สามารถเอาไปซื้อเหรียญได้ละประมาณนี้นะครับ เออ นั่นแหละ ก็ติดตามรอรอรอดูนะครับรอดูมันแจ้งเตือนนะ โอเคถ้าก่อนถ้ามาก่อนก็คือ scam นะครับประมาณนั้นครับ โอเคแล้วก็มีเรื่องอะไรที่พูดต่อมันใกล้เวลาเนาะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมตังค์ของผมก็ เนี่ยตอนนี้ทุนทั้งหมดของผมมันไปซื้อตอน whitelist แล้วตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีเหลือแค่ บี ยู เอส ดี แค่นั้นแหละที่จะพอจะซื้อได้ โอเคครับอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีคนถามว่าค่าแก๊สเพิ่มยังไงใช่ไหม ก็หลังจากที่เรากดซื้อ อะไร เรากดจะซื้ออะไรใช่ปะผมก็จะกด อันนี้ผมยกตัวอย่างนะว่าผมโอนเข้ากระเป๋าตัวเองนะ กดตรงนี้เลือกมาเนี่ยมันจะมีค่าแก๊สให้ปรับนะ เนี่ยของเดิมมันจะเป็นห้านะครับ อ่าเรามากดดูได้นะ เนี่ยมันจะมีหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ คือมันต้องเร็วด้วย วันนั้นผมก็มีกดผิดอยู่เหมือนกันแต่ก็ทันอยู่ โอเค มันจะมาหน้านี้เราก็กด edit ไปนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าแก๊ส เนี่ยก็เพิ่มเท่าที่คิดว่าโอเคนะ เพราะว่าเรายิ่งเพิ่มเยอะเนี่ย มันก็จะแพงมากนะค่า เออ ประมาณนั้นครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่ก็หลัก สองสามร้อย แล้วนะ เออ ประมาณนั้นครับ นี่แหละ ก็ระวังระวังด้วยเหมือนกัน เพราะมันก็แลกกับความเร็วเนาะ ประมาณนั้นครับ ไม่มีอะไร ส่วนเครื่องบินผมที่สแต็กสเต็กไว้นะครับ ก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่อะไรมากมาย โอเคครับ งั้นก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะ อย่าเจอ scam แล้วกัน <laughs> โอเคครับ ก็แย่งกันซื้อเนาะ โอเคครับ งั้นวันนี้สั้นๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตาม เออ ลืมไป AirDrop ช่วยไปกดของผมหน่อย <laughs> อย่าขอทานเลย บังคับให้ไปช่วยกด เออ นั่นแหละ ก็คือมันได้เหรียญฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดันโชคดีติดขึ้นมา เออ ก็ยิ่งทำไวมันยิ่งดีนะครับ โอเคครับ ไปละ ลิงก์ฝากอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับ ไปดูกันได้ บ๊ายบาย เออ ลืมบอกไป คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนเนาะ เหรียญก็จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คิดว่างั้นก็คือราคาเท่ากับที่ผมซื้อตอน whitelist นั่นแหละ อืม ก็มีคนทำนายว่าเหรียญมันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึงหนึ่งดอลนะ ก็คือเนี่ยผม มี สี่สิบเก้า เหรียญเนาะ ก็เดี๋ยวคงจะ เอ้ย มี สี่สิบเก้า ดอลเนาะ คงจะซื้อทั้งหมด ถ้ามันขึ้นไปถึงหนึ่งดอลจริงนะ มันขึ้นเท่ากับว่าขึ้นไปสิบเท่านี่ลงทุน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนี่จะได้กลับมาขนาดนี้เลย โอ้โห เยอะมากเลยนะ อย่างนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสั้นๆ <laughs> โอเค ก็ ก็ถามว่าน่าลงทุนไหม ก็ สำหรับส่วนตัวผมก็น่าอยู่นะ แต่ไม่ได้แนะนำนะ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันเองครับ ว่ายังไงเนาะ ไปละ